กราบสวัสดีฮะพวกผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมไม่ค่อยในห้างฟุตบอลนะครับผมคือวันพฤหัสที่6มีนาคมปี2568ค่ำคืนกลางสัปดาห์วันนี้ผมหยิบมาฝาก8คู่เช่นเคยนะครับแล้วก็จะเป็นบอลถ้วยส่วนใหญ่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าของยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าของเรอัลโซเซดาดเปิดบ้านเจอกับแมนยูนะครับคู่นี้ก็สามารถร่วมให้สกอร์ได้เหมือนเดิมเลยนะฮะและคู่ที่2นะครับผมอาร์เซอัลมาเปิดบ้านเจอกับสเปอร์ส่วนคู่ที่3 AS โรม่าเปิดบ้านเจอแอตเลติกบิลเบาคู่ที่4นะครับผมอาแจกเปิดบ้านเจอไฮทัสแฟรงก์เฟิร์ตส่วนคู่ที่5วิกตอเรียพาลเซ่นนะครับเปิดบ้านเจอลาซิโอและคู่ที่6เรอัลเบติสเปิดบ้านเจอวิกตอเรียกิมาไลส่วนคู่ที่7นะครับโคเปนเฮเกนเปิดบ้านเจอเชลซีส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับพานาธิไนกอสเปิดบ้านเจอฟิออเรนติน่าแล้วก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าราคาอาจจะมีการคาดเคลื่อนไปบ้างนะฮะถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะฮะแล้วผมก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะและถ้าหากว่าเราพร้อมมาแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะฮะในศึกของยูโรปาลีกนะครับโดยจะเป็นหน้าของเรอัลโซเซดาดเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาเที่ยงคืน 45 แฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของเรอัลโซเซดาดนะครับต่อที่ปปาตะกมแล้วก็ราคา2ไหลเข้าไปอีก1กิกที่ครึ่งเมตรส่วนกำแพงสูงต่ำครับอยู่ที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งณปัจจุบันนะครับผมตารางคะแนนของยูโรปาลีกนะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่13เลยนะครับโดยการได้แข่งไป8ครั้งชนะ4เสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งยิงได้13เสียไป9เก็บมาได้อีก13แต้มส่วนทางหน้าของแมนยูนะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับท็อป3เลยนะครับโดยการได้แข่งไป8ครั้งชนะ5เสมอ3แล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับยิงได้16เสียไป9เก็บมาได้อีก18แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง 4 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของแมนยูนะฮะที่สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็เรอัลโซเซดาดชนะไปได้อีก 1 ครั้ง เดี๋ยวนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะแมนยูก็สามารถบุกไปชนะได้นะครับที่ 1-0 ซึ่งนัดก่อนหน้านั้นเรอัลโซเซดาดก็สามารถบุกไปชนะได้เช่นเดียวกันนะครับที่ 1-0 และแถมเป็นการเจอกันเมื่อปี 2022 ทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 6 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.4 ลูกต่อเกม แถมทั้ง 10 เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง 5 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็เจ้าไปอีก 1 ครั้งนะฮะ จบเกมสูงไปอีก 7 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับบาร์ซ่ามานะครับที่ 4-0 ส่วนทางฝั่งของแมนยูนะฮะผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้ง เสมอ 2 แล้วแพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.4 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.3 ลูกต่อเกม แถมทั้ง 10 เกมนี้เข้าวินได้เป็นแค่ 2 ครั้งเองนะครับ แล้วก็วัดวาไปอีก 2 ครั้ง จบเกมสูงไปเพียงแค่ 3 ครั้งเองนะฮะ ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอฟูแล่มไปนะครับที่ 1-1 ส่วนผลงานในบ้านของเรอัลโซเซดาดนะครับ5นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ ชนะไปได้ถึง 1 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะโอซาซูน่าที่ 2-0 ชนะเอสปันยอลไปอีก 2-1 นะฮะ นัดต่อมาก็ชนะมิดทิลแลนด์ที่ 5-2 แล้วก็ชนะเลกาเนสที่ 3-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริดไปที่ 1-0 นะฮะ ส่วนทางฝั่งที่แมนยูนะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 2 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โดยจะมีเสมออาร์เซนอลที่ 1-1 แล้วก็ชนะฟูลแลมไปได้ที่ 1-0 ชนะสเตโอบูคาเรสไปได้อีก 2-0 แล้วก็แพ้กับสเปอร์ไปอีก 1-0 นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปยันเสมอกับเอเวอร์ตันที่ 2-2 ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับนัดนี้พวกเขาจะได้ตัวทางด้านของคอนาลามาลูแล้วก็มาตินซูบิเมนดี้นะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งส่วนตัวเจ็บคาสต็อกก็จะมีเพียงแค่2รายเองนะครับเดี๋ยวจะเป็นหน้าของคอนปาเชโกแล้วก็อาเซนซาคายานะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของมิเกลโอยาซาเบลมาตินซูบิเมนดี้อันเดบาลาเนเซียแล้วก็ลูกาซูซินะครับส่วนทางฝั่งแมนยูนะฮะไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับแต่ว่านัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของชิโรซี่โอบิมาตินนะครับเนื่องจากไม่ลงทะเบียนนะฮะแต่แถมตัวเจ็บทางฝั่งแมนยูถือว่ามีเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของอัปไตบายินดีจอห์นนี่อีแวนลิซานโดมาติเนสลุคชอเมสันเมาส์คอบบี้ไมนูโทเบียสคอยเออร์แล้วก็อามัดเดียโลนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของอาเรนโดการาโชโชชัวเซิร์กซีนะครับลาสมุตฮอยลุนแล้วก็พาทริกดอกูนะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าตึงมือกันทั้งคู่เลยนะฮะและแถมผลงานของพวกเขานะฮะถือว่าไล่เลี่ยกันมากๆเลยนะครับถ้าว่ากันตามผลงานนะฮะตั้งฝั่งของเรอัลโซเซดาดถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับและแถมผลงาน3นัดล่าสุดที่เล่นในรายการนี้นะพวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป3นัดรวดเลยครับและแถมผลงานในบ้านนะครับ6นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง5ครั้งเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้งส่วนทางฝั่งแมนยูนะครับฟอร์มในรายการนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับนัดล่าสุดที่เล่นในรายการนี้นะครับพวกเขาก็บุกไปชนะสเตโอบูคาเรสต์ที่ 2-0 แล้วก็บวกกับผลงานของพวกเขานะฮะ3นัดล่าสุดจากทุกรายการมานี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าสามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเองนะฮะถ้าเอาจริงๆนะครับคู่นี้ก็ทำผมหนักใจอยู่พอสมควรเลยนะครับและบวกกับไม้กั้นที่เปิดมาให้ผมว่าน่ามีลุ้นอยู่บ้างนะฮะและแถมเวลาพวกเขาเจอกันนะฮะมักจะไม่เกิน2ลูกตลอดเลยครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับที่2เมตรครึ่งนะฮะ เรามาต่อคู่ที่2เลยนะครับผมโดยเป็นหน้าของอาร์เซอัลมาเปิดบ้านกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเวลาเที่ยงคืน45นะครับโดยแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของสเปอร์นะฮะต่อที่ครึ่งเมตรแล้วก็ราคา2นะครับไปลงไปอีก1คลิกที่ปอปาส่วนกระแพงสูงต่ำอยู่เกือบ3เมตรถึง3เมตรณปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านอาร์เซอัลมานะฮะตอนนี้อยู่ในอันดับที่19นะฮะของในตารางนี้นะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป8ครั้งชนะ3เสมอ2แล้วแพ้ไปอีก3ครั้งยิงได้13เสียไป13เก็บมาได้อีก11แต้มส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับผมตอนนี้อยู่ในอันดับที่4เลยนะฮะโดยการได้แข่งไป8ครั้งชนะ5เสมอ2แล้วแพ้ไปอีก1ครั้งยิงได้17เสียไป9เก็บมาได้อีก17แต้ม Head to Head สำหรับคู่นี้มีเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของสเปอร์นะฮะที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้นะครับที่ 1-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่25เดือนที่10ของปี2024นะครับ ส่วนผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เซอัลมานะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 2 แล้วแพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 2.1 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.5 ลูกต่อเกม แถมเมื่อ 10 เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง 4 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปถึง 6 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของฮิเลวีนมานะครับที่ 3-1 ส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะฮะผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.5 ลูกต่อเกม แถมเมื่อ 10 เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง 5 ครั้งนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปเพียงแค่4ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ไปนะฮะที่ 1-0 เราจะลองมาดูผลงานของเจ้าบ้านอาเซตอัลมานะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง ก็ถือว่าตึงมืออยู่เหมือนกันนะครับ โดยจะมีแพ้สปาร์ตาลอตเทอร์ดัมที่ 2-1 แล้วก็ชนะควิกบอยที่ 3-1 นะฮะ นัดต่อมาก็สามารถชนะชโวไปได้ที่ 2-0 แล้วก็ชนะกาลาไปได้อีก 4-1 นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็เปิดบ้านชนะฟอร์ตูน่าซิกสตาร์ไปได้ 1-0 ส่วนทางด้านทีมอย่างสเปอร์นะฮะผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะฮอฟเฟนไฮม์ที่ 3-2 แล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 2-0 นะครับ นัดต่อมาก็แพ้ลิเวอร์พูลที่ 4-0 แพ้แอสตันวิลล่าไปอีก 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปชนะอิปสวิชทาวน์นะครับได้ที่ 4-1 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยฝั่งเจ้าบ้านอาเซตอัลมานะครับ ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็จะมีตัวเจ็บคาสต็อกเพียงแค่ 2 รายเองนะครับ โดยจะเป็นหน้าของเจเดนแอดไดนะครับ แล้วก็สเวนไมนานที่ยังไม่หายดีนะฮะ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีชื่อด้านของทอยแพลอตซิโก้บูมิสเตอร์ เมเคลโด แล้วก็เออร์เนสโปคูนะครับ ส่วนฝั่งของสเปอร์นะครับผมนัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของอันโตนินคินสกี้ ติโมแวร์เนอร์ เฟเซอร์ฟอสเตอร์ แล้วก็เซกิโอเลเกออนนะครับ ทั้ง 4 รายชื่อที่ผมกล่าวมานะครับผมพวกเขาจะติดคัพไทแล้วก็ยังไม่ลงในเบียร์นะครับ ส่วนตัวเจ็บคาสต็อกก็จะมีเพียงแค่ 3 รายเองนะครับผม โดยจะเป็นหน้าของลาดู ตากูซิน เดยานครูเซฟสกี้ แล้วก็ริชาร์ดริสันนะครับ ทางหน้าของตัวชูโรงนะฮะนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของเบรเดนจอห์นสัน มาติสเตล แล้วก็ซองฮึงมินเช่นเคยนะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านอาเซตอัลมานะครับผลงานในบ้านถือว่าดูดีเอาเรื่องเลยนะครับโดย 4 นัดล่าสุดจากทุกรายการพวกเขาสามารถเหมาชนะไป 4 นัดรวดเลยครับและหนึ่งในนั้นคือการที่ชนะกาลาตาสลายนะครับที่ 4-1 ส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะฮะเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะมีปัญหาเรื่องตัวนักเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าของติดคัพไทยนะครับแล้วก็ยังไม่ลงในเบียร์นะครับและบวกกับผลงานนอกบ้านนะครับผม3นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งซึ่งส่วนตัวผมมองว่าดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับยังไงสำหรับคนที่ผมขอรองไม้หน้าอาเซตอัลมานะครับที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่3เลยนะฮะ โดยจะเป็นหน้าของโรม่านะครับ เปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบาในเวลาตี 3ตรง โดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของโรม่านะครับไปที่ปอปลายตะกลม แล้วก็ราคา2ลายลงไปอีก1กิ๊กอยู่ที่เสมอ ส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่ง ณปัจจุบันเจ้าบ้านโรม่าตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 15 โดยการที่พวกเขาแข่งไป 8 ครั้ง ชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง ยิงได้ 10 เสียไป 6 เก็บมาได้อีก 12 แต้ม ส่วนทางฝั่งของบิลเบานะครับ ตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงในรายการนี้นะฮะ โดยการได้แข่งไป 8 ครั้ง ชนะ 6 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง ยิงได้ 15 เสียไป 7 เก็บมาได้อีก 19 แต้ม Head to head ของคู่นี้มีเพียงแค่ 2 นัดเองนะครับ และแถมพวกเขาเสมอไป 2 นัดรวดเลยนะครับ นัดแรกก็จะเป็นเมื่อปี 2019 นะครับ และแถมเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่อง โรม่าเปิดบ้านเสมอบิลเบาไปที่ 2-2 ส่วนนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นเมื่อวันที่ 27 เดือนที่ 9 ปี 2024 นะครับ โรม่าเปิดบ้านเสมอบิลเบาไปอีก 1-1 นะฮะ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโรม่านะครับถือว่าตึงเปี้ยเลยนะครับชนะไปได้ถึง 7 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.8 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.9 ลูกต่อเกม แถมมา 10 เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง 8 ครั้งเลยนะครับแล้วก็วัดวาไปอีก 1 ครั้ง จบเกมสูงไปถึง 5 ครั้งเลยนะครับซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะโคโมไปนะครับที่ 2-1 ส่วนทางด้านของบิลบอลนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 4 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 2.1 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.4 ลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้เข้าวินไปได้เพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก 7 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับแอตมาดริดมานะครับที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของโรม่านะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าอย่างตึงเลยนะฮะ ชนะไปได้ถึง 4 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่ 2-0 แล้วก็เสมอนาโปลีที่ 1-1 นัดต่อมาก็ชนะปอร์โตที่ 3-2 นะครับ แล้วก็ชนะมอนซาที่ 4-0 ชนะโคโมอีก 2-1 ส่วนทางฝั่งบิลเบานะฮะผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับ ชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 2 แล้วแพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะเซลตาบิโก้ที่ 2-1 แล้วก็แพ้เบซิกตัสที่ 4-1 นะครับ นัดต่อมาก็เสมอกับเรอัลเบติสอีก 2-2 เสมอกับเอสปันยอลไปอีก 1-1 ส่วนนัดล่าสุดที่ในนอกบ้านก็บุกไปแพ้กับแอตมาดริดที่ 1-0 นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผม เดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านโรม่านะฮะ จะไม่มีชื่อทางด้านของเรอันโดนปาเรเดสนะครับผม เนื่องจากติดโทษแบนนะครับ และแถมพวกเขาจะได้ตัวหน้าของอเล็กซิสเซเลเมเกอร์นะครับผมพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง และโตชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของลอเรนโซเปเรกินีเปาโลดิบาลาเอลดอโชมูโนดอฟ แล้วก็อังเกลินโยนะครับ ส่วนทางฝั่งบิลเบาเองนะฮะ จะมีเช็คฟิตก่อนเกมอยู่2รายนะครับ โดยจะเป็นหน้าของอาบาโลยาโลแล้วก็โอเวฮานซานเกตนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของอินยากิวิลเลียมอเล็กเบเลนกีนิโก้วิลเลียม แล้วก็กอกาโกลูเซตานะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับผมว่าทางฝั่งบิลเบาผลงานนอกบ้านถือว่าน่าเป็นห่วงเลยครับแต่แถม3นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะแล้วก็บวกกับทางฝั่งของโรม่านะครับที่ผลงานในบ้านถือว่าโคตรตึงเลยนะครับและถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของโรม่านะครับโดย3นัดล่าสุดที่เล่นในรายการนี้นะครับพวกเขาก็สามารถชนะทางด้านของปอร์โตไฮทัสแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็สปอร์ติ้งบราก้าไปได้นะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาในหน้าของโรม่านะฮะที่เสมอนะครับ ต่อมาในคู่ที่ 4 นะครับ โดยจะเป็นทางด้านของอาแจกอัมสเตอร์ดัมเปิดบ้านเจอกับไฮทัสแฟรงก์เฟิร์ตนะครับในเวลาตี 3ตรงแฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอนะครับ แล้วก็กำแพงสูงต่ำอยู่เกือบ 3 เมตร โดยปัจจุบันเจ้าบ้านอาแจกนะครับ ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 12 เลยนะฮะ โดยการที่เขาแข่งไป 8 ครั้งชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง ยิงได้ 16 เสียไป 8 เก็บไปได้อีก 13 แต้ม ส่วนทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 5 เลยนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป 8 ครั้งชนะ 5 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง ยิงได้ 14 เสียไป 10 เก็บมาได้อีก 16 แต้ม Head to head สำหรับคู่นี้มีเพียงแค่1ครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของอาแจกนะครับที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่ 2-1 แต่ว่าจะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะครับเมื่อปี 2020 แล้วถ้าเรามาดูผลงานของเจ้าบ้านอาแจกนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 8 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งนะครับก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะโดยเฉลี่ยยิงที่ 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 0.5 ลูกต่อเกม และแถมเมื่อ 10 เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง 7 ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปเพียงแค่ 2 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของอาร์มาเล่ซิตี้มานะครับที่ 1-0 ส่วนทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 4 ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.6 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.6 ลูกต่อเกมเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้พวกเขาเข้าวินมาได้เพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับหมดวาไปอีก 1 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงอีก 5 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เลเวอร์คูเซ่นไปเลยครับที่ 4-1 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านอาแจกนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงเปรี๊ยะเช่นเคยนะครับ ชนะไปได้ถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะกาลาตาซารายนะครับที่ 2-1 แล้วก็ชนะเฟนูดไปได้อีก 2-1 นะครับ ต่อมาก็ชนะเฮเลโคอัลเมโดที่ 4-0 แล้วก็แพ้กับแซงคิรุสไปอีก 2-0 นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านชนะโกเฮดอีเกิลไปได้ 2-0 ส่วนทางด้านทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผลงาน5นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับเสมอ2แล้วแพ้ไปอีก2ครั้งโดยจะมีชนะซังเปาลีนะครับที่ 1-0 แล้วก็เสมอฮอฟเฟนไฮม์ที่ 2-2 ต่อมาก็แพ้กับโรม่าไปอีก 2-0 แล้วก็เสมอกับกลัดบัคไปอีก 1-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับก็บุกไปแพ้กับไบเยิร์นนะครับที่ 4-0 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ เดี๋ยวเราฟังของเจ้าบ้านอาแจกนะครับ นัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของไดวิคลาสเซนนะครับ เนื่องจากติดโทษแบนจากนัดที่แล้วนะครับผม ส่วนตัวเจ็บก็จะมีชื่อทางด้านของวอลเวคฮอตเพียงแค่รายเดียวนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของมิก้ากอตไบรอันบ๊อบบี้ เบอร์ทานตาโอเร่ แล้วก็เคนเนตเทเลอร์นะครับ ส่วนทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะ ก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของอูโกเอคิติเก้ มาริโอเกอร์เซ่ ซานอูซุน แล้วก็นาธานบาวนะครับ ต้องบอกเลยนะครับผมว่าทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตผลงานนอกบ้านถือว่าเป็นจุดอ่อนเลยนะครับ โดย4นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะ เสมอไป2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งนะครับ และแถมนัดที่พวกเขาแพ้นะฮะพวกเขาไม่สามารถทำประตูไปได้อีกด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านอาแจกนะครับผมผลงานในบ้านถือว่าอย่างตึงเลยนะครับ โดย8นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาสามารถชนะไปได้ถึง7ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก1ครั้ง ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางไปในหน้าของอาแจกนะครับที่เสมอนะฮะ เรามาต่อคู่ที่ 5 เลยนะครับผมโดยเป็นหน้าของวิกตอเรียพาวเซนเปิดบ้านเจอกับลาซิโอนะครับในเวลาตี 3ตรงแฮนดิแคปแรกไปทางหน้าของลาซิโอนะครับตอนที่ครึ่งเมตร แล้วก็ราคา2นะฮะไหลลงไปอีก1กิกนะครับอยู่ที่ปอปาส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่2เมตรครึ่งถึงกับ3เมตรณปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านวิกตอเรียพาวเซนนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ 16 ในรายการนี้นะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป 8 ครั้งชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งยิงได้ 13 เสียไป 12 เก็บมาได้อีก 12 แต้มส่วนทางด้านของลาซิโอนะฮะตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงในรายการนี้นะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป 8 ครั้งชนะ 6 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งยิงได้ 17 เสียไป 5 เก็บมาได้อีก 19 แต้มนะครับ Head to Head สำหรับคู่นี้ยังไม่มีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เจอกันอีกด้วยนะครับ งั้นเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านวิตอเรียพาวเซ่นกันก่อนนะครับ โดย 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.6 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.2 ลูกต่อเกม แถมทั้ง 10 เกมนี้เขาวินมาได้เพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะทางด้านของมาลาดาโบเลสลามานะครับที่ 2-0 ส่วนทางด้านของลาซิโอนะฮะผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.8 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.1 ลูกต่อเกม และแถมเมื่อ10 เกมนี้เขาวินไปได้ถึง 5 ครั้งนะครับวัดวาไปอีก 1 ครั้ง จบเกมสูงถึง 7 ครั้งเลยนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะเอซีมิลานมาที่ 2-1 ส่วนผลงานในบ้านของวิตอเรียพาวเซ่นนะครับโดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะอันเดเลที่ 2-0 แล้วก็ชนะสโลวานที่เบอร์เลตที่ 3-2 ชนะเฟเรนวาลอสซี่ที่ 3-0 แล้วก็แพ้สลาเวปาร์ที่ 3-1 นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านเสมอให้ทางด้านของฟาสตาฟสลินนะครับที่ 1-1 ส่วนทางด้านของลาซิโอนะฮะผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีแพ้สปอร์ติ้งบราก้าที่ 1-0 นัดต่อมาก็ชนะไกอารี่ที่ 2-1 เสมอเวเนเซียไปอีก 0-0 แล้วก็แพ้อินเตอร์มิลานไปอีก 2-0 นะครับ นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปชนะเอซีมิลานที่ 2-1 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ เดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านวิตอเรียพาวเซนนะครับ ก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนกันมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่ 2 รายเองนะครับ โดยจะมีคริสตอฟคาบองโก แล้วก็ซิกซูอาเล่นะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของพาเวลซุน มาเตวิดา ลาฟินยู ดูโรซินมี่ แล้วก็คาดูนะครับ ส่วนทางด้านของลาซิโอนะฮะ ก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แถมตัวเจ็บข้างสต็อกถือว่ามีเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของวอลเลนตินกาเยสตานอส อเลซิโอ โรมันโยลี ฟิซาโยเดเลบาซิลู แล้วก็เอลซิสฮูซายนะครับ ส่วนข่าวดีก็มีอยู่บ้างนะครับผม โดยจะเป็นหน้าของอดัมมารูซิสนะครับที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง และโตชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของกุสตาฟอิซักเซนนะครับ เปโด มัสเตียซักคันยี แล้วก็ทีนี่นอตลินนะครับ สำหรับทางฝั่งของลาซิโอนะครับผลงานในรายการนี้ถือว่าอย่างตึงเลยนะครับแต่แถมว่าเขาเป็นจ่าฝูงอีกด้วยนะฮะถึงแม้ว่าผลงานนัดล่าสุดในรายการนี้นะฮะพวกเขาจะบุกไปแพ้กับสปอร์ติ้งบรากามาก็ตามนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับว่าวันนี้ที่พวกเขาจะออกไปเยือนน่าจะไม่ยากเกินไปนะครับและแถมมาฝั่งของเจ้าบ้านวิตอเรียพาวเซนนะครับชื่อชั้นก็ค่อนข้างเป็นรองอีกด้วยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อเป็นหน้าของลาซิโอนะครับที่ครึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่ 6 เลยนะครับผมในศึกของยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโดยเฉพาะหน้าของเรอัลเบติสเปิดบ้านสู้กับวิตอเรียกิมาไลในเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับโดยแฮนดิแคปแรกเปิดหน้าของเรอัลเบติสนะครับแต่ที่ 1 เมตร แล้วก็ราคา2ลงไปอีก1กิ๊กนะครับอยู่ที่เกือบ 1 เมตร ส่วนกำแพงสูงต่ำไป2เมตร25ถึง2เมตรครึ่ง สำหรับตารางคะแนนยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสตอนนี้อยู่ลำดับที่ 15เลยนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป 6 ครั้งชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ยิงได้ 6 เสียไป 5 เก็บมาได้อีก 10 แต้ม ส่วนทางฝั่งของวิกตอเรียกิมมาไลนะครับพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป 6 ครั้งชนะ 4 เสมอ 2 แล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับยิงได้ 13 เสียไป 6 เก็บมาได้อีก 14 แต้ม Head to head สำหรับคู่นี้มีเพียงแค่ 2 นัดเองนะครับ แล้วก็จะเป็นว่าปี 2013 นะครับผม โดยทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะฮะสามารถเหมาชนะไป 2 นัดรวดเลยนะครับ โดยนัดแรกนะครับผมเรอัลเบติสก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ 1-0 และนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเรอัลเบติสก็สามารถบุกไปชนะได้ที่ 1-0 เช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.7 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.6 ลูกต่อเกม แถมเมื่อ 10 เกมนี้เข้าวินได้ถึง 6 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงถึง 7 ครั้ง นัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านตบเรอัลมาดริดมานะครับที่ 2-1 ส่วนทางฝั่งวิตอเรียกิมมาไลนะครับผมผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าหนักไปที่เสมอนะครับ โดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งนะครับ แล้วก็เสมอไปถึง 6 ครั้งเลยนะครับ แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.3 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.2 ลูกต่อเกม และแถมเมื่อ 10 เกมนี้เข้าวินได้เพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับวาไปอีก 1 ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 4 ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะคาซาเพียไปนะครับที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเรอัลเบติสนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งนะครับ โดยจะมีแพ้อาลาเบสที่ 3-1 แล้วก็เสมอให้กับบิลบาไปอีก 2-2 นะครับ นัดต่อมาก็สามารถชนะเรอัลโซเซดาดไปได้ที่ 3-0 แล้วก็แพ้กับเกตมาอีก 1-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็เปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดที่ 2-1 เรามาดูทางด้านของวิตอเรียกิมาไรกันก่อนนะครับโดยผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ โดยการที่พวกเขาสามารถเสมอไปได้กันถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีเสมอโฟเรเนเซ่ที่ 2-2 แล้วก็แพ้กับโอเอวาที่ 2-1 แพ้เอสโตริลที่ 1-0 แล้วก็เสมอฟอร์มาลีเขาที่ 0-0 เสมอปอร์โต้ไปอีก 1-1 ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมส่วนตัวเจ็บค้างสต็อกที่ใช้งานไม่ได้นะครับผมก็จะมีชื่อด้านของเอ็กเตอร์เบเยลินปาโบฟอร์เนาโจนี่โลเซลโซมาร์คโลกาแล้วก็อังเคลออติสนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้นะฮะก็จะมีชื่อด้านของจอห์นนี่คาร์โดโซควอนเอนเดสเซซุสโรลิเกสแล้วก็อันโตนี่นะครับส่วนทางฝั่งวิกตอเรียกิมมาไลนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและแถมตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่2รายเองนะครับโดยจะเป็นหน้าของบูโน่กัสปาแล้วก็กุสตาโวซิลวานะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของโทมัสแฮนเดล เจาเมนเดส เนลสันโอลิเวล่าแล้วก็นูโน่ซานโตนะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับณตอนนี้ขวัญกำลังใจพวกเขามาเต็มเปี่ยมเลยนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดไปได้นะครับที่ 2-1 และแถมผลงาน 5 นัดล่าสุดจากทัวร์รายการก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้ง แล้วก็ยิงรวมไปได้ถึง 10 ประตูเลยนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างวิกตอเรียกิมมาไลนะครับผม 6 นัดล่าสุดจากทัวร์รายการวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับว่าทางด้านของเรอัลเบติสยังไงก็ไม่กลับบ้านเป็นมือเปล่าแน่นอนนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาด้านของเรอัลเบติสนะครับที่เกือบ 1 เมตร ต่อมาในคู่ที่ 7 นะฮะ ก็จะเป็นฝั่งของโคเปนเฮเกนเปิดบ้านกับเชลซีนะครับในเวลาเที่ยงคืน 45 โดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของเชลซีนะครับตอนที่ 1 เมตร แล้วก็ราคา 2 นะครับไหลลงไปอีก 1 กิกที่เกือบ 1 เมตร ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่เกือบ 3 เมตรถึง 3 เมตรณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ 18 เลยนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป 6 ครั้งชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ยิงได้ 8 เสียไป 9 เก็บมาได้อีก 8 แต้มนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีนะฮะตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงในรายการนี้นะครับโดยการที่แข่งไป 6 ครั้งแล้วก็สามารถเหมาชนะไป 6 นัดรวดยิงได้ 26 เสียไป 5 เก็บมาได้อีก 18 แต้มนะครับ Head to Head สำหรับคู่นี้มีเพียงแค่2ครั้งเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นเมื่อปี 2011 เลยนะครับ นัดแรกนะครับผมเชลซีก็สามารถบุกไปชนะโคเปนเฮเกนได้ที่ 2-0 ส่วนนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะเชลซีก็เปิดบ้านเสมอโคเปนเฮเกนไปนะครับที่ 0-0 ถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.5 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.2 ลูกต่อเกม แถมทั้ง 10 เกมนี้สามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก 5 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเสมอกับเอาบอกมานะครับที่ 0-0 ส่วนทางด้านของเชลซีนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ 4 ครั้ง เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิงที่ 2 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.5 ลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง 10 เกมนี้เข้าวินไปได้เพียงแค่ 3 ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปถึง 6 ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปนะครับที่ 4-0 และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนนะฮะ เดี๋ยว 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยจะมีชนะฮาร์ทออฟเมโลเทียนนะครับที่ 2-0 แล้วก็ชนะโคดิ้งที่ 1-0 นัดต่อมาก็ชนะลิงบี้นะครับในเกมอุ่นเครื่องที่ 3-0 ส่วนนัดที่ 4 นะฮะก็เปิดบ้านแพ้ไฮเดนเฮลไปนะครับที่ 2-1 แล้วก็ชนะมิดทิวแลนด์ไปที่ 1-0 ส่วนทางด้านของเชลซีนะครับผลงานนอกบ้านถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะฮะโอ้โห 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ แถมยังเสมอไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยจะมีเสมอคริสตัลพาเลซนะครับไปที่ 1-1 โดยจะมีแพ้แมนซิตี้ที่ 3-1 แล้วก็แพ้กับไบรตันในศึกของ FA คัพที่ 2-1 นะครับ นัดต่อมาก็เจอกับไบรตันอีกครั้งนะฮะในเกมลีกแล้วก็แพ้ไปที่ 3-0 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับก็บุกไปแพ้กับแอสตันวิลล่าที่ 2-1 นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนนะครับก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและแถมตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่1รายเองนะครับโดยจะมาหน้าของยอร์แดนลาสันนะฮะส่วนหน้าของอันเดียคอร์เนเลอุสแล้วก็ลูนี่ปาจี้นะครับต้องรอเช็คฟิตก่อนเกมนะฮะทางด้านตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อด้านของอามินเซียกาโมฮัมเหม็ดเอลนูยูซี่อิเลียสอาชูรีแล้วก็จอร์จี้โกโชไลวิสลีนะครับส่วนหน้าของเชลซีนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับส่วนตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีชื่อด้านของเบอร์นัวบาเดซิลเชเวอร์ซาโลบาโนนี่มาโดเอเก้ก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับและตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเปโดเนโตเจดอนซานโชคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วก็โคพาเมอร์นะครับ สำหรับทางหน้าเชลซีช่วงหลังนี้ถือว่าออกทะเลไปไกลเลยนะครับแต่ว่าผลงานในรายการนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับโดยที่พวกเขาสามารถเหมาชนะไป6นัดรวดเลยฮะส่วนทางฝั่งของโคเปนเฮเกนนะฮะชื่อชั้นค่อนข้างจะห่างไกลแบบชัดเจนเลยนะครับและถึงแม้ว่านัดล่าสุดพวกเขาจะบุกไปชนะไฮเนเฮลได้ก็ตามนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะฝืดจัดๆเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอตอบในหน้าของเชลซีนะฮะที่เกือบ1เมตร แล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของเราแล้วนะครับผม โดยจะเป็นหน้าของพานาธิไนกอสเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่าในเวลาเที่ยงคืน 45 แฮนดิแคปแรกจะเปิดให้ทางด้านของฟิออนะครับแต่ที่ปอปาตะกม แล้วก็ราคา2ละ5ไหลลงไปอีก1กิ๊กที่เสมอ ส่วนกำแพงสูงต่ำครับที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งณปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ 13 โดยการได้แข่งไป 6 ครั้งชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ยิงได้ 10 เสียไป 7 เก็บไปได้อีก 10 แต้มนะครับส่วนทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่ 3 เลยนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป 6 ครั้งชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้ง ยิงได้ 18 เสียไป 7 เก็บไปได้อีก 13 แต้ม Head to Head ของคู่นี้ยังไม่มีนะครับ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เจอกันอีกด้วยนะฮะ งั้นเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านพานาธิไนกอสกันก่อนนะครับ โดย 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง 5 ครั้ง เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.3 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.2 ลูกต่อเกม แถมเมื่อ 10 เกมนี้เข้าไปได้เพียงแค่ 3 ครั้งเองนะครับ แล้วก็วัดวาไปอีก 1 ครั้ง จบเกมสูงไปเพียงแค่ 4 ครั้งเองนะฮะ นัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของพาไนโทริกอสไปนะครับที่ 2-0 ส่วนทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับ ผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่ 4 ครั้งเองนะครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 5 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 1.1 ลูกต่อเกม เสียประตูที่ 1.3 ลูกต่อเกม และแถมเมื่อ 10 เกมนี้เขาวินมาได้เพียงแค่ 3 ครั้งเองนะครับวัดวาไปอีก 2 ครั้ง จบเกมสูงมาถึง 6 ครั้งเลยนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะเลเช่ไปนะครับที่ 1-0 แล้วเรามาดูผลงานของเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าตึงเลยนะครับ พวกเขาสามารถเหมาชนะไป 5 นัดรวดเลยนะฮะ โดยจะมีชนะเอเทนะครับที่ 1-0 ชนะเคตี้ที่ 3-2 แล้วก็ชนะโวลอสที่ 2-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะไวคิงเกอร์ไปได้อีก 2-0 นะครับ แล้วก็ชนะพานาธิไนกอสที่ 2-0 ส่วนทางด้านของฟีออนะครับผมผลงาน 5 นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปมากๆเลยนะครับ ชนะไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 โดยจะมีเสมอยูเวนตุสนะครับที่ 2-2 แล้วก็แพ้มอนซ่านะครับไปอีก 2-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะลาซิโอได้ที่ 2-1 นะครับ แล้วก็แพ้กับอินเตอร์มิลานที่ 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปแพ้เวโรนาที่ 1-0 นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะครับก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาเพิ่มเติมและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นชื่อด้านของเตเต้โฟดิสยอนิดิสฟิลิปยูริชิสแล้วก็อาเซดีนอูนาอีนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างฟิออเรนติน่านะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของลูคัสเบลทานโมเซ่ครีนโรบินโกเซนแล้วก็โรนัลโดมาตาโกรานะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะครับผมทางฝั่งทีมอย่างฟิออเรนติน่านะครับผมผลงานช่วงหลังวันนี้ถือว่าออกทะเลไปไกลเลยนะครับโดย4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับและก็แพ้ไปอีก3นัดรวดและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะ2นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไป2นัดรวดเลยนะครับค่อนข้างที่จะเป็นจุดอ่อนพอสมควรเลยนะฮะส่วนทางด้านของเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะครับผลงานของเขาถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะและแถม10นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปได้ถึง9ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก1ครั้งยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับที่2เมตร25ส่วนตัวผมเชื่อว่าพวกเขาน่ายิงผ่านไม้กั้นไปได้นะครับ เป็นยังไงบ้างผมแปลคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะฮะถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าหากว่าข้อมูลอันไหนผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับผมส่วนแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกคู่แมนยูนะครับผมเชียร์ไปที่กอต่ำนะครับที่2เมตรครึ่งและคู่ที่2รองอาร์เซอัลมาไปนะฮะที่ครึ่งเมตรส่วนคู่ที่3ผมต่อโรม่าที่เสมอนะครับและคู่ที่4วางอาแจ็คไปที่เสมอส่วนคู่ที่5ต่อลาซิโอที่ครึ่งเมตรนะครับและคู่ที่6ต่อเรอัลเบติสที่เกือบ1เมตรส่วนคู่ที่7นะฮะต่อเชลซีไปที่เกือบ1เมตรนะครับและคู่สุดท้ายคู่ที่8นะฮะคู่ฟิออเรนติน่าผมเชียร์ที่กอสูงนะครับที่2เมตร25วันนี้ถือว่าบอลต่อเพียบเลยนะฮะ แล้วก็ก่อนที่ปิดคลิปกันไปนะฮะการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับราคาอาจจะมีการคาดเคลื่อนไปบ้างนะครับและถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบที่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับและผมก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ